ดิวจับมือสะเทือนวงการมวยไทยและ kickboxing MUAYTHAI ECHO โผล่มาเล่าเอาเรื่องราวที่น่าสนใจในปัจจุบันหันมาดูฝั่งวิกแอร์ที่ประกาศว่าแกได้พันธมิตรใหม่ก็คือ RISE และ Glory กลายเป็นที่ฮือฮาฮือฮาฮือฮาเปิดตัวโดยการส่งคาซุกิแชมป์ RISE มาชิงแชมป์เข็มขัดราชดำเนินไปชนกับแซมสันล้านนาเจริญสุขบุญลานามวยไทยที่เคยแพ้ให้คาซุกิมาแล้วที่ญี่ปุ่นหนุนมาดูหลังจากนี้น่าลุ้นว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นคงได้เห็นนักมวยญี่ปุ่นได้มาบึ้นๆเข้ามาชกมวยไทยกันมากขึ้นแน่นอนส่วน Glory นั้นก็เป็นเพื่อนซีกับไลท์อยู่แล้วไม่แคล้วเลยมาเอาด้วยน่าจะช่วยให้เราได้เห็นมวยรุ่นยักษ์ฟอร์มสวยๆมาชกที่ราชดำเนินเป็นแน่แท้ส่วน RWS แกก็มีช่องทางให้นักมวยได้ต่อยอดได้สอดไปชก kickboxing ไม่ได้อยู่นิ่งรอรายการมวยไทยอย่างเดียวและโอกาสจะได้เลี้ยวไปค่าตัวหลักล้านทะยานไปชกแถบยุโรปแบบพี่เพชรพนมรุ้งก็เป็นได้เรียกได้ว่าพันธมิตรเจ้าใหม่ที่อยู่แดนอาทิตย์อุทัยและพ่วงเจ้าใหญ่ครองใจยุโรปสาย kickboxing มาด้วยแต่เรื่องทั้งหมดต้องพูดถึงตัวเร่งปฏิกิริยานี้ด้วยอย่างรายการ ONE ที่เปิดศึกชิงนักมวยไทยและ kickboxing กับทั้ง3ศึกที่กล่าวมานี้ในฐานะที่ผมเป็นแฟนมวยก็ขออวยให้การจับมือครั้งนี้ลุล่วงไปด้วยดีผลดีก็ตกอยู่กับนักมวยมีโอกาสร่ำรวยมากขึ้นแต่ก็อดคิดถึงการส่งระดับแชมป์ไปต่อยรายการอื่นกลัวจะขมขื่นเรื่องผลการตัดสินเพราะเรื่องนี้ทำหลายคนสายสัมพันธ์ขาดวิ่นกันมาแล้วหรือถ้าไม่งั้นคงต้องใช้กรรมการกลางในการตัดสินไฟใหญ่ๆก็เป็นได้